สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ คลิปนี้ก็มาโฟกัสฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดิมนะครับผม นัดนี้เป็นนัดที่ สิบแปด แล้วครับ นัดที่ สิบแปดทับสามสิบแปด นะครับ จะครึ่งฤดูกาลแล้วแหละ ก็เราจะมาดูกันว่าใครพบกับใคร แนวโน้มจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ การแข่งขันก็จะมีคริสตัลพาเลซนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับผม แอสตันวิลล่าเนี่ย ต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แมนซีกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจะเลื่อนการแข่งขันนะครับ เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยไปแข่งสโมสรโลกนะครับผม เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็สเปอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผม นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ ฟูแล่มนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ลูตันทาวน์ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับผมข้ามไปวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนี่คือบิ๊กแมตช์เลยนะครับ แล้วก็วูฟแฮมตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับผมเนี่ยฮะก็บิ๊กแมตช์เนี่ยก็จะเป็นลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเช่นเดิมนะครับแมตช์ที่แล้วลิเวอร์พูลแดงเดือดนะครับเจอกับแมนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แม่ก็อึดอัดอึดอัดนะแฟนลิเวอร์พูลก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนแฟนปีศาจแดงด้วยนะครับก็เก็บหนึ่งแต้มออกไปได้ถือว่าเยี่ยมครับเยี่ยมเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันนะครับว่าแนวโน้มใครจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าจะอยู่ตำแหน่งเดิมก็ว่ากันไปนะครับมาดูนะครับลำดับที่หนึ่งยังเป็นอาร์เซนอลนะครับแข่งสิบเจ็ดชนะสิบสองเสมอสามแพ้สองมีอยู่สามสิบเก้าแต้มนะครับลิเวอร์พูลนะครับแข่งสิบเจ็ดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้หนึ่งนะครับมีสามสิบแปดแต้มตามมาด้วยแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าแข่งสิบเจ็ดชนะสิบสองเสมอสองแพ้สามมีอยู่สามสิบแปดคะแนนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งสิบเจ็ดชนะสิบเสมอสี่แพ้สามมีอยู่สามสิบสี่คะแนนสเปอร์นะครับอยู่ที่ห้าแข่งสิบเจ็ดชนะสิบเสมอสามแพ้สี่มีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับผมตามมาด้วยนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวสต์แฮมไบรตันเชลซีนะครับลดหลั่นกันลงมานะครับก็ตามลำดับคะแนนนะครับมาดูสาม สี่ ห้าลำดับสุดท้ายนะครับเอเวอร์ตันเนี่ยโหน่าชมเชยมากเลยครับขนาดโดนตัดสิบแต้มก็ทำลำดับขึ้นมาตลอดเลยสี่นัดหลังเนี่ยไม่แพ้เลยครับโอ้โทษทีครับแพ้แพ้แค่แมตช์เดียวชนะสี่นัดแข่งสิบเจ็ดมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับฟอเรสต์เนี่ยห้านัดรวดเลยครับแพ้รวดเลยครับมีอยู่สิบสี่แต้มลูตันทาวน์เนี่ยมีอยู่เก้าแต้มนะครับเบิร์นลี่เนี่ยอยู่ลำดับที่สิบเก้ามีแปดแต้มเท่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าสถานการณ์หลังจากแมตช์ที่สิบแปดผ่านไปแล้วอันดับจะเปลี่ยนแปลงล่าสุดขนาดไหนนะฮะก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยทีมที่กำลัง ตามหาชัยชนะ หรือว่าต้องการสามแต้มนะฮะขอให้ประสบผลสำเร็จส่วนแอดเนี่ย จะอยู่ที่ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับผม จะจะ แมตช์นี้เนี่ยเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยชิงลำดับที่หนึ่งกันเลยนะฮะแข่งเอ่อชิงหัวตารางกันเลยก็ไม่รู้ว่าจะออกหมู่ออกจ่านะแต่ขอให้ทำดีที่สุดนะครับ ก็นอนดึกกันสักนิดนึงนะครับของคืนวันเสาร์นะครับมันข้ามไปวันอาทิตย์นี่แหละฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับใครเข้ามารับชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ